ได้หัวปลีมาจากตลาดสองหัว เฮ็ดอิหยังกินดีจ้า นึกได้ว่าบ่ได้กินหมกหัวปลีโดนแล้ว เอก็เลยว่าสิเฮ็ดหมกหัวปลีใส่โครงไก่ดีกว่า หัวปลีปอกเปลือกล้างให้สะอาดแล้วเอก็สิมาผ่าเอาไส้กลางมันออก เสร็จแล้วก็ซอยแล้วก็แช่น้ำไว้จ้า น้ำก็บีบมะนาวลงไปนำแหน่มันสิได้บ่ดำ จากนั้นก็ไปเตรียมเครื่องจ้า ซอยตะไคร้ปอกหอม ใบแมงลักเอก็เหลือส่ำนี้ล่ะจ้า มันเน่าหมดก่อน จากนั้นก็สิเอาโครงไก่มาหั่น เอมักเป็นตอนขะหลอแขแหลแหมจ้า ก็เลยบ่สับ พอดีเป็นคนมักแห้นแหม เสร็จแล้วก็สิไปตำเครื่อง ใส่พริก ตะไคร้ หอมแดง เอก็สิตำพอหยาบหยาบจ้า จากนั้นก็สิใส่ไก่กับหัวปลีลงไปตำรวมกัน ครกอยู่เรือนก็แฮ่งน้อยเนาะ ตำไปก็เหี่ยไป เอก็สิเทออกแล้วสิมาปรุงข้างนอกเอาเด้อจ้า ก็สิมีพ่อใหญ่ซู รสดี ปลาร้า น้ำปลา รสดีไผบ่มักก็บ่ต้องใส่เด้อจ้า ใส่ไข่ไปนำจ้า มันจั่งแซ่บ แล้วก็โรยใบแมงลักเน่าเน่าของเราลงไป คนเข้ากันแล้วเอก็สิเทใส่พิมพ์แล้วก็เอาไปนึ่งจ้า ที่เอิ้นว่าพิมพ์เพราะจริงๆมันคือพิมพ์เฮ็ดขนมของเอ แต่ว่าอีแม่เลาทำการยึดเอามาใช้จ้า กดให้มันแน่นแน่นเด้อจ้า จากนั้นก็เอาไปนึ่ง เอจับเวลายี่สิบนาที เอายี่สิบนาทีคือไวแท้ เสร็จแล้วจ้า หมกหัวปลีใส่โครงไก่หรือหมกโครงไก่ใส่หัวปลี เอก็จะทำการยกเค้กหัวปลีของเอออกมาตัดแบ่ง พอจะแบ่งไปให้น้าๆกินด้วยจ้า ลืมบอกว่าไผขยันก็ห่อใบตองได้เลยจ้า เอขี้คร้านจ้าก็นึ่งเอาแบบนี้ล่ะง่ายดี จากนั้นก็ถึงเวลาที่ลอยคอรอคอยแล้วจ้า ก็ขอเติมลิปก่อนจักหน่อย ไผอยากปลาวาเป็นปลาทูลิปก็ตัวนี้เลยจ้า ไสขอซิมเบิ่งแหน่เค็มบ่ใส่น้ำปลาไปอย่างหลาย คำแรกคือสิเค็มเค็ม เดี๋ยวซิมอีกคำก่อน ก็บ่เค็มเดะล่ะ เธอก็ตักข้าวคำใหญ่ใหญ่แหน่สาวมันสิได้พอดีกัน ว่าสิซิมน้อยน้อยแหละจ้า กินไปกินมามันก็เพลิน ขอแหนไก่อีกสักตอน หมกหัวปลีบ่ได้เฮ็ดโดนแต่ก็ถือว่าผ่านอยู่จ้า